สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับผม
Okay.
วันนี้ก็ได้มานะครับมาขึ้นล่องนะครับวันนี้ เป็นนี่ครับแควนะครับ แต่ว่า เสือกลายขนาดเลยติดนะครับ อยู่นี่เขาเอิ้นมาเต็กนะครับผม มาเต็กชูอานะครับ หรือว่ามาเต็กอาคูก้านะครับเขาเอานะครับผม หรือว่าตัวขึ้นล่องนะครับ ก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับพี่น้อง เป็นล่องแบบนี้เลยนะครับ ล่องเตรียมล่องไว้นะครับสำหรับปลูกมันแกวนะครับผม แล้วก็รอคนไทยนะครับขึ้นมา ย้ายสายน้ำนะครับ สายท่อนะครับ สปริงเกอร์นะครับบรรยากาศเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำแล้วก็ ปั่นนะครับบัดนี้ปั่นเป็นร่องนะครับแล้วก็ปลูกมันแกวนะครับ ปลูกเคียมันนะครับผม ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับบัดนี้สองส่วนนะครับวันนี้ เป็นตัวขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นร่องนะครับ คือว่านะครับมันใช้ช่องขึ้นแรงของเรารถใหญ่นะครับเนาะบ้านเฮามันก็คงที่สู้ไม่ได้หรอกครับ นี่นะครับตัวที่ดันมันนะครับดันขึ้นเป็นร่องนะครับ ใหญ่ครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวที่แทงดินนะครับนี่ ตัวระเบิดให้ดินให้มันบวมนะครับ มันเวลาเขาปั่นแล้วมันจะบ่แน่นนะครับ
Okay.
ถ้าเขาบ่ใส่ตัวนี้มันก็สิดินมันสิแน่นนะครับแล้วก็แห้งๆลงให้เวลาเขาปั่นนะครับ ก็สิเป็นร่องนะครับร่องงามๆครับแบบนี้เลยครับสูงๆเลยครับ ถ้าเป็นบ้านเขาก็สิ เฮ็ดเป็นใน ปลูกอันเขาปลูกมันสำปะหลังนะครับเนาะ
Okay.
ร่องนะครับ ก็แถวนี้ก็มีโรงเรือนนะครับผมโรงเรือนของงานคีบูธนะครับ หลังจากผมนี่มาดึง GPS ไว้แล้วครับแล้วก็มา ขึ้นล่องนะครับอันนี้นี่นะครับขึ้นล่องไปสินะครับ ขึ้นล่องปลูกมันแก้วครับผมพันมันแก้วครับ เป็นงานของคีบูธนะครับอยู่นี่ นี่เลยนะครับ แนวไถแบบอันนี้เลยครับไถแบบมัน บ่ได้ไถมาติกเลยบ่ได้ไถแนวพรวนดินเลย นี่ไถไปค่อยๆเอานะครับ เพราะว่ามัน บ่ได้ไถแนวระเบิดดินเนาะแนวพรวนดินเนาะครับ เลยแข็งนะครับผม ก็เลยต้องไปช้าๆครับ มันขึ้นกวนใหญ่ๆครับคุณ แต่ว่าตัวด้านหลังนะผมใส่เองนะครับเพราะว่าผมจะให้ หน้าดินมันเสมอนะครับเวลาเข้ามาใส่ท่อแล้วมันจัง บ่ล้มลงร่องนะครับ มันจะได้เรียบนะครับหน้าเวลาเขาเจ้ามาย้ายท่อนะครับ เจ้าตั้งท่อสปริงเกอร์นะครับ ไซส์มันก็เป็นระบบ GPS เก่านะครับเพราะว่า ต้องใช้ GPS หรอกครับเพราะมันบ่ได้ครับคุณ ล่องไปตามแต่เลย ถ้าบ่ใส่ GPS บ่ได้เลย นะครับ นั่นแหละครับขึ้นล่องครับหมามื้อนี้ครับหมามื้อนี้มาขึ้นล่องนะ พูดนะครับส่วนนะครับ ยาวอยู่ครับแต่ว่าบ่ใหญ่ครับส่วนพันธุ์มันแกวเจ้า นะครับเวลาขึ้นก็ขึ้นยากนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ไถอัน พรวนดินไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ขึ้นร่องกัน ปลูกมันสำปะหลังเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นร่องมันแก้วนะครับ แต่ก่อนดินตัวนี้เป็นเขาจะปลูกแครอทนะครับตัวนี้ ป่าแครอทเก่านะครับ
Okay.
ด้านข้างก็เลยมาปลูก มันแก้วนะครับอันนี้ เบิ่งครับคุณอ่ะ เข้ายากนะครับไปไว้ก็บ่ได้นะครับ เพราะว่า บ่ได้มาระเบิดดินไว้ เวลาเขาจะมาใส่ถุงวัดยายท่อก็วางง่ายนะครับ เวลาเขาจะวางอะไรเพราะว่า ตอนนั้นผมประดิษฐ์ใส่เองนะ <laughs> ท่อเศษท่อนะครับ เศษท่อหน้าฮุกนะครับตัด แล้วก็ผมก็เอามาใส่เลย <laughs> ดัดแปลงเอาครับ ขึ้นล่องเรียบร้อยเลยครับเขาเจ้าก็มาใส่สปริงเกอร์นะครับบัดนี้ ใส่สปริงเกอร์แล้วก็เปิดน้ำครับบัดนี้เปิดน้ำแล้วก็ปั่นนะครับปั่นเป็นร่องที่ผมปั่นนะครับ ปั่นเป็นร่องแบบ ผมปั่นคู่นะครับผม ปั่นร่องคู่นะครับแล้วก็เขาเจ้าก็มา ย้ายพันธุ์มันครับบัดนี้แล้วก็มาปลูกนะครับ เอาพันธุ์มันมาปลูกครับบัดนี้ หรือว่าเอาต้นมันเคียมแก้วมาปักซ้ำเอานะครับ แล้วก็รอครับใส่ปุ๋ยใส่อย่างเรียบร้อยนะครับบัดนี้ แล้วก็รอ4 เดือนนะครับเอามาเก็บกู้นะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็มาขึ้นร่องให้เขาเจ้ามาใส่สายสปริงเกอร์นะครับผม สายท่อน้ำนะครับ แล้วก็เปิดน้ำเช็คน้ำนะครับจุดเจือครับบัดนี้ ไข่เนี่ยนะครับบริลบกันละ ก่อนก็ลบกันก็โอ้ยครับมาบ่ได้ครับส่วนนี้ ผมก็เล่นนะครับเล่นตามร่องนะครับแบบนี้นะครับ ว่า ขั้นแรกก็ต้องเข้าร่องเว้นร่องนะครับ เข้าร่องเว้นร่องนะครับผม เข้าร่องนี้นะครับแล้วก็ผมก็ ไปเข้าร่องพุ้นนะครับบัดนี้ เพราะว่า มันจะเปิดมันจะได้เสมอกันนะครับเพราะว่าล้อมันนี่มันจะได้ลงร่องเสมอกันนะครับถ้าเราไปขูดร่องนี้เลยนี่บ่ได้ครับ ว่าเวลาเราขูดมันเอียงครับผม เวลาเราเข้าไปมันเอียงครับ เฮ็ดให้แนวขูดร่องเราแบบว่าร่องเรามันเอียงนะครับอันนึงสูงอันนึงต่ำนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ
Okay.
เราต้องเข้าร่องเป็นร่องครับ บัดนี้ก็ไล่ครับมาไล่ปิดนะครับบัดนี้ไล่ปิดล่องเป็นล่องกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไว้ละเปิดไว้กันล่องเป็นล่องนะครับอันนี้ผมก็มาปิดที่นะครับบัดนี้ ปิดนะครับตัวนี้ผมแล้วละนะครับ แล้วก็ผมมาเข้าตัวนี้แล้วก็ผมไปเข้าตัวพุ่นนะครับบัดนี้ โอ้ ฝุ่นขนาดเลย นี่นะครับไก่ซีเซตนะครับตัวนี้ครับส่วนน้อยๆนะครับ ส่วน20กว่าไร่ครับส่วนนี้ น้อยๆครับ ถ้าใช้แหงแบบนี้มันคงไม่ได้นะครับรถไถบ้านเขาเนาะ ใส่รถไถบ้านเขานะครับ ไถบ้านเขาถ้าไปใช้แบบนี้นะครับโอ้ยแผลแหงรุ่นนะครับผม บ้านเขาสิเป็นผ่านเนาะครับเนาะ SS เป็นขึ้นเนาะ ว่ามันไถยากอยู่ครับเพราะว่ามันนะครับมันเป็นบล็อกไฟนะครับผม บล็อกไฟ4บล็อกนะครับอยู่นี่ ยากครับส่วนก็ได้ แต่ก็ เฮ็ดได้คือเก่าครับผม เพราะว่าบ่เกินความสามารถนะครับเนาะ นะครับ ว่าเป็นบล็อก4บล็อกนะครับ มีบล็อก1นะครับบล็อก2แล้วก็3นะครับตัวคุณ4ตัวนี้นะครับ บาดนี้ขึ้นล่องมานี้ครับต้อง แล่นได้2ล่องนึงแล่น2รอบครับ เข้าไปก็เลย มันก็เลย เฮ็ดยาก สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผม ที่รับชมกันนะครับผม ก็ นะครับเป็นท่อน้ำจังซี่นะครับเป็นสายนะครับเป็นตัวนี้เป็นสาย น่าจะเป็นสาย63นะครับนะ น่าจะนะครับสาย63เป็นสปริงเกอร์นะครับ ด้านข้างก็เป็นเข้าผูกเข้าบาเล่นะครับ เป็นตัวเฟืองเข้าบาเล่ครับเป็นตัวซังเข้าบาเล่นะ นี่แหละครับคุณยังไม่ได้มาไทยเลยครับ นี่แหละครับคนไทยก็คนไทยเก่งนะครับผม เฮ็ดได้นะครับ เป็นเครื่องมือทันสมัยนะครับของเขา เลยเฮ็ดได้ง่ายนะครับผม นี่เลยนะครับ การของ ก้อนใหญ่ๆนะครับเพราะมันเขาไม่ได้มาพรวนก่อนนะครับผม บ่ฮู้กันนายจ้างเขา เร่งจังซี่นะครับ เขาฟ้าวนะครับ รอค่ากันนะครับเสร็จแล้วครับร่องนี้ก็ได้ ใครสิไปส่วนใหม่ครับส่วนนั้นก็ บ่หลายกันครับ เราจะขึ้นล่องแล้วครับเนี่ยกาจักนกกับ นก นกตาละรู้กับตาเลย <laughs> ตาใหญ่ก็มามักจะมาไข่อยู่นะครับแบบนี้ครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่ทุกคนที่รับชมนะครับ รอชมคลิปต่อไปเลยนะครับสวัสดีครับผม